ผมอยู่ที่ตลาดสปปลาวนะครับ เราไปดูกันว่าตลาดสปปลาวกับประเทศไทยเนี่ยต่างกันยังไงครับ ผมว่ามีของเหมือนกับที่ประเทศเราหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มีน้ำอ้อยก็อันนี้คล้ายๆที่ประเทศไทยนะเหมือนกันเลยเจ๊นี่เขาเรียกอะไรนะ อ๋อเป็นเรียกอ้อยเหมือนกันนะครับ เหมือนประเทศไทยเลยคล้ายๆกันเลยนะครับโอ้อุ้ยมีนี่ด้วย ว้าว ว้าว อันนี้ตัวอะไรนะจ๊ะ อ๋อไม่จ้ะไม่มีตังค์ก็เลยยังไม่เอา
เฮ้ย
ถั่วเอ้ยอันนี้มีเหมือนของเราเลยนะเป็นถั่วเป็น ถั่วอะไรเขาเรียกถั่วอะไรวะถั่ว อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรนะเจ๊
ถั่วต้ม
ถั่วต้มเหมือนกันเหมือนประเทศไทยืเป๊ะทุกอย่าง
อ ม
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่เขาเรียกอย่างนี้ ถ้วยหมื่นห้าโอ้โหโคตรแพง ใครจะมีตังค์โหเงินเดือนหนึ่งก็หมดละหมื่นห้ากล้วยปอกให้แล้วนะใครอยากแดกนะนี่เขาปอกบริการปอกให้แล้วนะใครอยากแดกแดกได้เลยนะอันนี้ขายลูกเท่าไหร่เจ๊
ขายลูกละ เอ่อ ห้าลูกหมื่นกีบ
ห้าลูกหมื่นหนึ่งโอ้โหกูจนพอดีครับน้องๆโอ้โห นี่ครับก็จะขายก็อ้อยขายกล้วยขายอะไรพวกนี้นะครับนี่เรามาเดินดูนะบรรยากาศที่ประเทศลาวเรียวๆนะอันนี้คือเรียวๆเลยนะครับน้องๆเจ๊ผมอยากถามอันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรดิ
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบมันสำปะหลัง
ข้าวเกรียบมันสำปะหลังจะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะ
สามแผ่นก็ยี่สิบ
สามแผ่นยี่สิบบาทอ๋ออันนี้เป็นราคาไทยนะครับ ไม่ว่าจะเงินไทยนะครับเงินกีบสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับนี่มาดูใกล้ๆนี่จะเป็นแผ่นอย่างนี้ เป็นแผ่นนะนี่โอเคสวยงามไข่ทรงเครื่องอะไรเหมือนบ้านเราเลยอันนี้อะไรเจ๊ระเบิดน้อยหนา น้อยหนาบ้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะลูกเกลี้ยงๆอย่างนี้นะแปลกๆไปเร็วๆเร็วๆรัวๆอะไรโอ้โห
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้โห
จะเน้นเลยนะตัวนี้จะเป็นอาหารแปลกนะสัตว์แปลกนะ เจ๊ไอ้ถามจริงมีความสุขไหม
มี
ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย
ยิ้มพันพันล่วง
ลองลองลองหนึ่งสองสาม เออนั่นแหละขายของไอ้นี่น้อยนะเดี๋ยวเราลุยลุยลุยแต่ละร้านก็คือทุกร้านเหมือนกันหมดเลยเอาง่ายๆคือ
โอ้
pattern เดียวกันหมดเลยจะมีน้ำอ้อยก่อนนะอันดับแรกจะมีน้ำอ้อยเห็นไหมน้ำอ้อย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 เรียงกันไปหมดเลยลองซูมดูจากนี่ไปนู่นนะ จะมีน้ำอ้อยอ้อยหมดเลยเจ๊อยากมีเรื่องเหรอ ไม่ใช่คือเจ๊ใครสบตาผมนี่ต้องต้องต้องสลบนะผมบอกก่อนนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเป็นที่ประเทศไทยแม่ค้าที่มองตาผมเวลาผมไปเดินตลาดปุ๊บ
ก็ได้เบิ่งแล้วเนาะคนหล่อเนาะ
เขาจะเขาจะหลับเลยเขาจะสลบเลยปุ๊บพอมองตาผมเนี่ย
คนหล่อดูคนหล่อ
ครับถ้าเป็นประเทศไทยคือสลบเลยปุ๊บมองหน้าผมสบตาปุ๊บแต่นี่คนละที่พื้นที่กันเราก็ต้องอนุโลมหน่อยนะครับอนุโลมหน่อยโอเคมาเดินตามมาดู <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับตลาดโอ้ว้าวลูกอะไรเอ่ยว้าวว้าว มันคือลูกอะไรครับนี่
น้อยโหนง
น้อยโหนงเป็นพี่น้องกับน้อยหนานะครับตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้อยหนาพวกนี้นะครับขว้างทิ้งทีละลูกนะครับขว้างเลยนะครับแล้วก็ไม่จ่ายตังค์นะครับลองดูเราจะติดคุกที่ลาวหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขว้างไปเลยนะครับลองดูนะครับ
ไปคว้างทำไมของเขา
แล้ว ขว้างไงขว้างแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ไงคือบิดเขาไงคือฟางฟางครบทุกลูกปุ๊บแล้วก็เดินเลยเดินหนีเลย หยอกครับหยอกหยอกหยอกแซวเล่นแซวเล่นอู้ร้านนี้ดิ้นแรงนะร้านนี้ดิ้นแรง ยิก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 เลย
โอ้
โอ้มันมีเขี้ยวด้วยนะครับดูนะมันมีเขี้ยวด้วยสังเกตดูนะมันมีเขี้ยวเห็นไหมเขี้ยวมันเห็นไหมนะครับเนี่ย เอาเรามันกัดนะครับ
อ๋อโดนกัดโดนอะไร
สุดยอด อันนี้เขาเรียกลูกอะไรจ๊ะ
อันนี้ลูกปลา
มะปรางดิบอ๋อ
แต่ภาษาลาวเรียกว่ามักฝาด
หมักฟาง ภาษาลาวเรียกหมักฟางนะอันนี้เขาเรียกหมักฟางภาษาไทยเรียกมะปรางนะครับ
อืม อืมครับ
แล้วแต่ชอบ ประมาณนี้ โอเคครับหลักๆก็ตลาดประเทศเอ่อตลาดสปปลาวก็จะประมาณนี้นะครับขายกันคล้ายๆกันหมดเลย pattern เดียวกันนะครับใครมาเที่ยวใครมาอะไรก็สามารถมาได้นะครับแต่ต้องพกตังค์มาด้วยนะถ้าไม่พกตังค์มาแบบผมเนี่ยนั่นก็จะได้แค่รีวิวก็จะไม่มีตังค์ซื้ออะไรแดก